สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ รูปเหมือนหลวงพ่อจงวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับ สภาพสวยมากนะฮะ ผงรูปเหมือนหลวงพ่อจงวัดปราสาทปีศูนย์หก นะหูตาติด นิ้วติดยันนิ้วนะครับนิ้วยังติดนะ เอาพันสองนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท เหรียญ นารายณ์เอ้ยไม่ใช่นารายณ์ <laughs> เจ้าแม่กวนอิมนะครับพันกรนะฮะหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับ พระโพธิสัตว์ เอาสามร้อยนะฮะสามร้อย เหรียญน่าจะเป็นเหรียญเงินของรอสี่นะครับเดาเอานะครับ รอสี่เขียนรอสี่ ไพ่ไพ่กรุงสยามหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งไพ่กรุงสยาม เอาสามร้อยนะฮะสามร้อย สมเด็จโพย้อยเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยวัดโกสิตารามนะครับ เนื้อผงน้ำมันโพย้อย เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทสิผิวทูโทนนะฮะล่างขาวบนเหลืองนะ ธรรมชาตินะครับเกิดขึ้นเองนะฮะ แปดร้อยบาท สมเด็จ หลวงปู่นาคนะครับ พิมพ์เทวดา เอาหกร้อยนะฮะหกร้อยบาท หลวงปู่นาควัดระฆังนะ หกร้อยบาท ศิวลีอาจารย์วรานะครับวัดโพธิ์ทอง นะอาจารย์วราก็ดังเรื่องทำเหรียญครุฑนะครับแต่ว่าศิวลีท่านก็ทำแต่ทำไม่เยอะนะฮะเอาสี่ร้อยบาทพอนะครับสี่ร้อยบาท เตาหลวงปู่หลิวนะครับ ออกวัดห้วยผักชีนะฮะเอาสี่ร้อยนะฮะเตา สี่ร้อยบาท ปีสามเจ็ด เหรียญหลวงปู่ค่ำนะครับเหรียญหลักของสายหลวงปู่ค่ำนะรุ่นสร้างพระบารมีนะฮะ ใครเล่นสายหลวงปู่ค่ำจะรู้นะเนี่ยเป็นเหรียญหลักยอดนิยม อีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่นะ ด้านหลังขยื่นด้วยเอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท กริ่งใบหลวงพ่อเกษมนะกริ่งใบหลวงพ่อเกษม กิ่งใบหลวงพ่อเกษมเอาห้าร้อยนะฮะห้าร้อยบาท กิ่งใบก็คือมีกิ่งอยู่ครึ่งองค์นะครับ นะเขาเลยเรียกกิ่งใบ หลวงปู่ทวดปีสามสี่นะครับ ฝังตะกรุดนารายแปลงสองดอก นะ อาจารย์นองปลุกเสกเนื้อ ว่านดินกากยายักษ์นะฮะด้านหลังนี่โรยแร่ ปีสองสี่ ยังไม่ใช่ปีสองสี่ ปีสามปีปีสามแปดนะครับหน้าปีสองสี่นะฮะ ชอบจำสลับกัน นะใช้บล็อก หน้าสองสี่ถอดนะครับปีสามแปด ฝังตะกรุดสองดอกนะครับอาจารย์นองปลุกเสก เอาหกร้อยนะหกร้อย เหรียญใต้ร่มเย็นนะครับหลวงปู่ทวดใต้ร่มเย็นองค์นี้สวยนะครับสวยมาก ปีสองห้าสองหก เอาพันสามนะครับหนึ่งพันสามร้อยพร้อมเลี่ยมกันน้ำ กริ่งหน้าอินเดียนะครับ กริ่ง หลวงพ่อเสงวัดศรีประจันตคามปีหนึ่งเจ็ด จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดจังหวัดปราจีนบุรี ซื้อมาห้าเอาไปสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท เคยขายไปเจ็ดร้อยจำไม่ได้ เสือเนื้อเงินนะครับเสือเนื้อเงินหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกินกฐินเนื้อเงินนะผิวน้ำทองนะครับ รุ่นเจ็ดนะรุ่นเจ็ด ต่อโคตรวอทอ เอาเจ็ดร้อยนะครับเนื้อเงิน เหรียญหลวงปู่เจียม จังหวัดสุรินทร์ปีสามศูนย์นะ หลวงปู่เจียมประสบการณ์ทหารชายแดนนะครับ เอาสามร้อยนะครับเป็นที่บล็อกนะไม่เป็นที่ปั๊มสึกนะเอาสามร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกินกฐินปีสี่เก้านะครับสวยๆเลยองค์นี้ ตอกโค้ดด้านล่างสามร้อยบาท ฤาษี ครูบาแก้วนะครับจังหวัดแพร่ปีสองห้าหนึ่งห้านะฮะ ฤาษีครูบาแก้ว พื้นที่ ดังพื้นที่และประสบการณ์นะครับ ครูบาแก้วจังหวัดแพร่ปีหนึ่งห้า วัดเขื่อนศรีคำลือนะครับเอาห้าร้อยบาท พระชัยวัดมงคลบพิตรนะครับ จังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อย นะฮะ หลวงพ่อจงปลุกเสกนะครับ ปักอุดกิ่งด้วยนะนะกิ่งใหญ่ แล้วเสียงดังเพราะมากนะครับ พระชัยวัดมงคลบพิตร พ่อจงปลุกเสก เอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท แล้วก็เหรียญหลวงพ่อรวยสองเหรียญทันตัวทั้งคู่นะครับ ทันตัวหลวงพ่อรวยสองเหรียญ เอาห้าร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อรวยห้าร้อยบาทคู่นี้นะ ให้สอง ให้สองเหรียญ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด นะครับ สวัสดีครับ